วันนี้ไม่มีอะไรนะครับ ผมมาดูนี่ครับ เป็นรอบสุดท้ายก่อนที่จะมาดูนะครับ ผมไปเจอไอ้นี่ครับ ผมก็ไม่รู้ ไม่ได้คิดว่ามันคืออะไรครับ เรามาฟังบทประพันธ์ที่เขาพูดกันดีกว่านะครับ คัดนะครับ โอเคครับ เรามาดูบทประพันธ์ที่พี่แกคุยกันดีกว่านะครับ
ทุกท่านนะฮะ ไม่ว่า จะเป็นใครก็ตามนะฮะ ก็ ตอนนี้ ผมอยากจะขอโทษ พวกแบบ พวกสมายนะฮะ
ครับ
ว่าสิ่งที่ผม
ครับ มึงมาเพิ่งมาขอโทษกูครับ ครับผม ครับผม นี่ผมยอมรับครับ อ่ะ โอเค รับความ ให้อภัยเขาครับ
ทำลงไปนะฮะ มันแค่แบบอารมณ์ชั่ววูบนะฮะ
ครับ อารมณ์ชั่ววูบครับผม เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับ นะฮะ นี่ครับ ดูกันเลยครับ ระบายแม่ง 18 บวกนะครับ นะครับ กับของกูนะครับ นะครับ มันก็ไม่คิดที่จะมาดูนะครับ ว่าใครถูกใครผิดนะฮะ นะครับ เอาแต่ใจตัวเองนะครับ ผมไม่อยากจะพูดนะฮะ ทุกวันนี้ไม่ใช่เพื่อนกันแล้วนะครับ ผมประกาศให้โลกเห็นแล้วว่า ถึงแม้ว่าเขาจะ ขอโทษ ผมก็ให้ครับ ผมยอมรับว่าให้อภัยเขาครับ แต่ ความเป็นเพื่อนนั้นมันหมดตั้งแต่มันเกือบจะถล่ม ไลน์ผม ไปแล้วนะครับ มันหมดไปแล้วครับ ตั้งแต่ตอนนั้น นะครับ คนที่อย่างน้อยก็ยังรู้จักนะครับ คนที่เป็นคนเริ่มเรื่อง แล้วก็หยุดเรื่องด้วยตัวเอง โอเค ผมยอมรับนับถือ นะครับ นะครับ ผมก็ ไม่อยากไปมีเรื่องอะไรนะฮะ แต่เมื่อคุณสร้างปัญหา แต่คุณไม่คิดที่จะมาแก้ด้วยตัวเองนะครับ นะครับ ก็คือมึงแทนที่มึงจะแก้ มึงแทนที่จึงจะขอโทษ กูแต่แรก แต่มึงไม่ทำครับ นะครับ เพราะในเมื่อหลักฐานมันคาตา แต่มันก็ไม่ยอมรับผิด ก็ไม่เป็นไรครับ นะครับ นะครับและอีกอย่างครับพยานผมเยอะนะฮะ ผมขอพูดก่อนนะครับ โอเคนะครับกลับเข้าสู่แก่นสารนะครับ เราไปเล่าบทประพันธ์มันต่อกันดีกว่านะครับ คนที่ช่วยเตือนสติผมดิว Channel นะครับครับผมขอบพระคุณไอ้หมอนั่นมากครับผมจะเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ที่เตือนสติ คนเขียนแก่ตัวแล้วก็โกหกได้นะครับ
วูบนะ
ที่ผมพูดเห็นแก่ตัวเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะมันเริ่มมาจากคลิปนี้ฮะ ก็เลยรู้เลยว่ามันเห็นแก่ตัว แล้วมันก็มาแกล้งกูครับ คลิปนี้ครับ ชีวิตมึงว่างมากครับผาสุกจริงๆครับ แล้วมึงก็เพิ่งมาขอโทษนะครับ มีเรื่องกัน2 สัปดาห์ที่แล้วมึงเพิ่งมาขอโทษวันนี้ มึงแกล้งกู2 อาทิตย์ที่แล้วมึงเพิ่งมาขอโทษวันนี้ ครับชีวิตกูผาสุกมากครับโอเคครับ แหม ไหนล่ะลูกกูนะครับ คือที่พูดไม่ใช่อะไรนะครับ แล้วก็ไม่ใช่อารมณ์ชั่ววูบเหมือนไอ้หมอนี่ด้วยแล้วก็ไม่ใช่บ่นไม่ได้ว่าแต่ ผมกำลังจะบอกว่า มาขอโทษอะไรตอนนี้ ครับมาขอโทษอะไรตอนนี้ครับ แต่ก็ในเมื่อไหนๆเขาขอโทษเราแล้วผมก็รับครับ ผมรับคำขอโทษจากเขาแล้วก็ให้อภัย แต่ ผมจะไม่ใช่เพื่อนเขาแล้ว ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับเขาแล้ว นะครับ เขาจะเป็นเพื่อนผมช่างมันนะครับแต่ผมไม่ใช่เพื่อนเขาแล้วนะครับ คนที่เขาอยู่ในไลน์ผมนานๆจริงๆนะเขาจะเข้าใจนิสัยผมว่า ผมเป็นคนนิสัยยังไงเด็ดขาดหรืออะไร นะครับ เขาต้องเข้าใจนะครับว่า มันเป็นยังไงฮะ ทุกคนเห็นแก่ตัวครับใช่ครับทุกคนน่ะเห็นแก่ตัวครับ ครับผมเห็นแก่ตัวได้แต่อย่ามากจนเกินไปแค่นั้นเองครับ เราฟังบทประพันธ์พี่แกนะครับรอบ3กันดีกว่านะครับ เพราะว่า จะฟังให้จบเลยไหมนะฮะ เริ่มเลยครับ อินโทรครับ เสียเวลานะครับ มาเจอขอโทษนะครับ เมื่อ9 ชั่วโมงที่แล้วนะครับครับ ดีครับ อันนี้ไม่ใช่ประจานแค่มาบอกว่าเพิ่งมาขอโทษแค่นั้นเองเหรอนะครับ
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ไม่ว่า จะเป็นใครก็ตามนะฮะ
ครับผมไม่ใช่ใครก็ตามเนี่ยครับกูเองนี่แหละครับ
ก็ ตอนนี้ ผมอยากจะขอโทษ พวกแบบ พวกสมายนะฮะ
แล้วไหนล่ะไหนบอกว่าควยสมายใครใครสมวยอ่ะ ฮะไหนว่าสมายหัวควยไหน
สิ่งที่ผมทำลงไปนะฮะมันแค่แบบอารมณ์ชั่ววูบนะ
ครับผมอารมณ์ชั่ววูบครับ ครับ ครับผม แหม สมควรอยู่แล้วครับที่จะเป็นแบบนี้
ฮะ ก็ อย่าถือสาผมเลย นะ
อะ อะไรนะไม่ถือสา ครับผม3กลุ่มเละมัน2กลุ่มเหลือกลุ่มสุดท้ายครับ ที่มันจะทำกูแตกนะครับ
ก็
มันจะไม่กูถือสาได้ยังไงก็อะไรอีก
ครั้งนี้ผมก็ได้รับบทเรียนครั้งสำคัญไปที่เรียบ
ครั้งนี้ แล้วบทเรียนมันคืออะไรล่ะครับมึงไม่อธิบายให้กูทราบมึงแค่บอกว่าได้รับบทเรียนคือ
ร้อยแล้ว ก็
ก็
พอแค่นี้นะครับ
เอา
ครับ
บทเรียนก็คือพอ คนที่เชื่อเตือนสติผมดิว Channel ครับ ขอบพระคุณหมอนี่มากครับแหม นะครับ นั่นแหละครับการใช้อารมณ์มันไม่ดีครับเสียเพื่อนนะครับ แล้วตัวเองก็เป็นคนประจานนะครับว่า ไม่ต้องครับมา นะครับ มีเพื่อนไว้ทำไม ครับผมเชิญเลยครับตามสบายครับ นี่ครับผม นี่คืออะไรครับ คืออะไรครับกูอยากรู้มากนะฮะ นะครับก็อย่างที่เห็นนะครับ อารมณ์ชั่ววูบครับมาดูนี่กันดีกว่านะครับครับครับ ครับผมครับผม ครับผม ครับครับนี่ครับมึงจะทำอะไรก็กูจะทำอะไรก็เรื่องของกูครับผม ครับกดมีไว้แหกโอ้ครับเจริญครับ เจริญครับโลกใบนี้ ตบมือให้หน่อยเลยครับ นะครับ นะฮะแล้วมาดูอันนี้นะครับ มาดูโปรไฟล์มันนะครับว่ามันเขียนลักษณะไงของมันนะฮะ โอเคครับมันก็ตรงกับมันเละๆเลยนะครับซึ่งผมก็พูดไปแล้วรอบที่แล้วนะฮะ แล้วก็ว่ากันไปนะ นี่ครับก็ด่ากูคุยสมัยนะครับครับมึงแกล้งกูไม่พอมึงยังด่ากูอีกไอ้สัตว์นะครับ นะครับ ไม่ได้หัวร้อนแต่ เพิ่งมาขอโทษครับ มันสื่อถึงอะไรครับ มานี่ครับมาบทเด็ดแล้วครับมาบทเด็ดครับ เพื่อนแม่งไรค่าครับ มีไปทำหาอะไรครับแล้วมึงเพิ่งมาขอโทษอะไรครับเพราะท้ายที่สุดมันก็หักหลังอยู่ดีครับผม ครับโดนตัวเองล้วนๆเลยนะครับจะบอกให้นะฮะ มาตบมืออีกรอบ แสดงความดีใจหน่อยครับ นะครับ ก็ ท้ายสุดนี้นะครับผมก็จะไม่ยุ่งอะไรกับเขาแล้วนะฮะ เขาขอโทษเรื่องเขานะครับ ผมก็ให้อภัยโอเคสุดท้ายนี้ผมให้อภัยนะครับจริงๆและจริงๆที่พูดมาคำว่าให้อภัยก็จริงๆทั้งหมดนะครับ แต่ก็ใช่ว่าผมจะเป็นเพื่อนคุณแล้วก็จะไม่เกี่ยวอะไรกับคุณแล้วนะฮะ เพราะผมประจักษ์หน้าตัวเองไว้อยู่แล้วนะฮะ หวังว่าคงจะไม่เห็นคุณอีกนะฮะ และผมก็จะไม่ลบด้วยนะครับ ถึงคุณจะได้รับบทเรียนนะครับ แต่มันก็ต้องกลายเป็นตาบาปชั่วชีวิตของคุณอยู่ดีนี่แหละนะครับ ผมนะผ่านอะไรมาเยอะ ผ่านมาเยอะกว่าใครด้วยซ้ำนะฮะ ผ่านเทียบเท่ากับคนที่เป็นเด็กกำพร้านะสักคนนะเอาให้รอดนะครับ นะครับ ไม่ต้องสวยหรูอะไรหรอกครับนะผมก็เทียบไปงั้นแหละนะครับไม่มีอะไรนะครับ ใครจะว่าอะไรผมก็เชิญนะครับ ส่วนนี้ถ้าเขาบอกว่าให้ผมลบไหม ผมก็ขอพูดตรงๆนะ ผมจะไม่ลบนะครับ เพราะคุณทำกับผมมาเยอะแน่นอนครับถ้าคุณรู้จักนิสัยผมดีผมเป็นพวกแค้นฝังหุ่นนะครับ เพราะฉะนั้น ผมได้พูดแล้วกล่าวแล้วตั้งแต่หลายคลิปที่แล้วครับว่า หลังจากคลิปประจานนี้ผมจะพอถ้าผมทำประจานอีกผมจะไม่ลบตลอดกาลนะ นั่นแหละครับ นะครับ ลาก่อยครับ ถ้าเขาคอมเมนต์อะไรผมก็จะไม่พูดแล้วฮะลบทิ้งอย่างเดียวนะครับ ผมบอกแล้วผมเป็นพวกแบบ ไม่ท้อนะครับ ไม่ถอยนะครับไม่ถอยด้วยนะครับในเรื่องด่าๆเนี่ย ใครด่าผมผมเก็บนะครับผมเก็บนะฮะ นะครับ ให้อภัยให้ครับแต่ความแค้นมันยังอยู่ครับ ลาก่อยครับ บ๊ายบายครับทุกคน ที่อยู่บนโลกใบนี้